ในข้อสองครับ ลูกจะเห็นว่า มุมย่อยสามมุมเนี้ยรวมกันแล้วมันกลายเป็นมุมตรงเส้นนี้ มุมตรงมุมนี้ดูออกไหมลูก ตรงนี้จะเป็นจุดยอดมุม ดูออกนะ เออ งั้นลูกก็ไปเขียนสมการครับ มุมบนเส้นตรงรวมได้ร้อยแปดสิบองศา อ่าสามอันนี้รวมกันได้ร้อยแปดสิบนะครับ จากทฤษฎีนะ มุมบนเส้นตรง รวมได้ร้อยแปดสิบองศา อะ สี่สิบ บวกกับสอง x บวกสามสิบ นี่มุมหนึ่งอันนี้มุมที่สอง แล้วก็อีกมุมหนึ่งก็คือห้าสิบมุมที่สาม รวมกันเท่ากับร้อยแปดสิบ นะครับ พวกตัวแปร พวกตัวแปรก็จะอยู่ตรงนี้ใช่ป่ะ บวกสอง x ตรงนี้ใช่ป่ะ เออมันก็คือสอง x นี่นะ แล้วตัวเลขครับ สี่สิบบวกสามสิบบวกห้าสิบ สี่สิบบวกสามสิบก็เจ็ดสิบใช่ป่ะ เจ็ดสิบไปบวกห้าสิบก็ร้อยยี่สิบ งั้นลูกก็ย้ายร้อยยี่สิบก่อน ข้างนี้เหลือสอง x ย้ายร้อยยี่สิบไปก็ไปเป็นลบร้อยยี่สิบ ดังนั้นลูกจะได้สอง x เท่ากับหกสิบ เออ x ก็เท่ากับหกสิบหารด้วยสอง x จึงเท่ากับสามสิบ อะโอเค สับสนตรงไหนไหม